ครับผมวันนี้น้องออก้านะครับ จะมาทำการบ้านนะครับผม การบ้านวิชาภาษาอังกฤษนะครับผมโดยการเขียน A B C นะครับ ถึง Z นะครับ เขียนตาม เขียนตาม เอ๊ะเรียกว่าอะไร เขียนตามจุดไข่ปลานะครับผม อ่าออก้าเขียนทำการบ้านแล้ว อ้าว มูออก้ายังจับดินสอไม่ได้นะครับ ยังจับดินสอยังไม่เก่งก็เลยจับแบบกำเอานะครับ ลากตามเส้นเลย โอ้เก่งมากออก้าเก่งมากครับ เอาอีกแล้ว เอาให้เสร็จแล้วแล้วครับคุณเก่ง เอาอีก หลายๆตัวเลย ครับ ทำเลยครับ เก่งมาก เอาอีกครับ เอาให้เสร็จเลย ให้หมด ตัว A หมดเลย
อยากกินน้ำ
อ่ะกินน้ำก่อน กินน้ำวิตามินจะได้แข็งแรง ปิดฝาไว้ครับ อ่า เขียนเลยแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะตีนะ คนไหนทำไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ออก้าอายุสี่ปีนะครับผม พัฒนาการก็ ยัง ก็ตามไปนะครับ แต่ยังกำยังใช้นิ้วยังไม่คล่อง ก็เลยการจับดินสอก็เลยกำเอา กำลังหัดจับแบบธรรมดาอยู่นะครับ แต่ไม่รู้จะจับ <laughs> แต่ไม่มีแรง ออก้าไม่มีแรง อ่า จับอย่างนั้นนะครับ อ่า จับเลย กำลังหัด จับดินสอ ครับ เก่งมาก อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ยัง ตัวนี้ไม่ทำเลย ทำตัวนี้ก่อนเดี๋ยว จริงๆ ออก้าต้องทำ ต้อง ต้องขีดฝั่งนี้ก่อนนะครับ ขีดฝั่งนี้ขึ้นมา แล้วก็ลงมา แล้วค่อยมาขีดตัวกลาง อ่ะ ขีดฝั่งนี้ก่อนครับ
อันนี้อะไร
A N มด
โอ
อ่ะ พูด้สิ
เออจีกูรู้จีใจเลย
อ่า โอเคครับ อ่ะ อ่ะ ทำตัวนี้เสร็จก่อนนะเดี๋ยว ขีด ขีด ขีดฝั่งนี้ก่อน ขีดฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้
ป้าป้าอากิบ
อัดครับ ขีดฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้มาก่อน อ่า ขีดจากข้างหน้ามาก่อนครับ เก่งมาก
ป้าป้าอากิบ
อัดอยู่ครับ อ่า ให้ตรงเส้นครับ อ่า เก่งมาก อ่า สวยไหม ไม่สวย ลบ เขียนใหม่ อ่า ไม่เอา ลบใหม่เลย มันออกนอกเส้น ลบครับ ลบก่อน อ่ะลบอีกลบสองอันเลย โอเคครับอ่ะเอาตัวใหม่เขียนใหม่ครับ อืมไม่เอาแอะแอะเอาทิ้ง อ่ะเขียนเขียน คางมาไม่เอาไม่ไปกินหรอกกินไม่ได้นะครับ แต่อัดคลิปอยู่แล้ว เนี่ย อ่ะทำเอา <laughs>